โอกาสเกิดขึ้นได้เพราะมีคนทำเรื่องโง่ๆ และตลอดเวลาหลายสิบปีที่เราบริหารเบิร์กเชียร์มา ผมคิดว่าจำนวนเรื่องโง่ๆเพิ่มขึ้นมาก แถมยังเป็นเรื่องโง่ๆก้อนโตเสียด้วย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Money Mind Health วันนี้ผมจะมาถอดบทสัมภาษณ์ของวอร์เรน บัฟเฟตต์ซึ่งผมคิดเสมอว่าคำพูดของปู่เป็นเครื่องเตือนใจอย่างดีให้กับนักลงทุนมือใหม่อย่างผม รวมถึงใครหลาย ๆ คน อย่างที่ทราบกันดีว่า ประสบการณ์ในการลงทุนของปู่มีมากมายแค่ไหน และขั้นตอนในการตัดสินใจในแต่ละครั้งมันเป็นอย่างไร ในคลิปก่อนหน้านี้เราได้นำเสนอ สาม เหตุผลที่ปู่ของเราจะขายหุ้น ใครยังไม่ได้รับฟังสามารถย้อนกลับไปฟังได้นะครับ ในวันนี้เรามาดูบทสัมภาษณ์ของปู่กันครับ จากที่เกริ่นไปตอนต้นคลิป ขอขยายความอย่างสุภาพสักหน่อยแล้วกันครับว่า โอกาสไม่ได้มาจากความฉลาดของเรา แต่มาจากความผิดพลาดของฝูงชน หนึ่งในเหตุผลที่ปู่ได้กล่าวแบบนี้นั้น เพราะ เพราะทุกวันนี้คนไปเอาเงินจากคนอื่นมาใช้ได้ง่ายกว่าสมัยที่เราเริ่มต้นมาก คุณจะเปิดบริษัทประกันภัยโง่ๆสัก สิบ หรือ สิบห้า แห่งในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา แล้วรวยก็ยังได้ ถ้าคุณทำเป็น ไม่ว่าธุรกิจนั้นจะสำเร็จหรือเปล่า ผู้จัดจำหน่ายหลักทรัพย์ก็ได้เงิน ทนายก็ได้เงิน ถ้าทำกันในวงกว้าง ซึ่งเมื่อ ห้าสิบแปด ปีก่อนทำไม่ได้ เพราะหาเงินทุนไม่ไหว ก็จะยิ่งเกิดผลแบบนั้น ผมเลยรู้สึกว่าการลงทุนจริง ๆ หายไปมากจากตลาด ทุนนิยมขนาดมหาศาลที่ใครๆก็เล่นได้ ทุกวันนี้เงินก้อนใหญ่ไปอยู่ที่การขายไอเดียให้คนอื่นว่าจะชนะตลาดได้แทน ถ้าไม่ได้บริหารเงินก้อนใหญ่เกินไป ซึ่งเราเองบริหารก้อนใหญ่ ผมว่าโอกาสจะยิ่งมากขึ้น เราสองคนปู่และชาลีมักเห็นต่างกันเรื่องนี้ เขาชอบบอกว่ามันช่างมืดมน ส่วนผมก็ชอบบอกว่าเดี๋ยวเราหาเจอเอง จนถึงตอนนี้เราทั้งคู่ก็เหมือนจะถูกกันทั้งคู่ ทุกวันนี้มีเงินจำนวนมากอยู่ในมือคนเก่งจำนวนมาก ที่พยายามฉลาดกว่ากันและกัน และโปรโมทเก่งกว่ากันเพื่อดึงเอาเงินจากคนอื่น โลกมันต่างจากตอนที่เราเริ่มมาก มันยังมีโอกาสอยู่แน่ แต่ก็มีตอนที่ไม่สนุกอยู่ด้วย พวกเขาแข่งกันในสังเวียนที่คุณไม่จำเป็นต้องลงไปเล่นก็ได้ ตัวอย่างเช่น ตลาดพันธบัตรรัฐบาล ตลาดตั๋วเงินคลัง วันก่อนมีบิลหนึ่งใบคาผิดสังเกตจากตัวอื่น เราก็ซื้อไปมากกว่า สามพัน ล้านดอลลาร์ โลกทุกวันนี้หมกมุ่นกับระยะสั้นอย่างท่วมท้น การประชุมกับฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์ ทุกคนก็เอาแต่หาวิธีเติมช่องในสไลด์เพื่อโชว์กำไรปีนี้ ฝ่ายบริหารก็ป้อนความคาดหวังที่ตั้งใจจะทำให้ชนะนิด ๆ แบบหอมปากหอมคอ โลกแบบนี้เหมาะมากกับคนที่คิดวางแผนว่าอะไรจะ work ในอีก ห้า สิบ ยี่สิบ ปี ผมอยากเกิดเป็นคนรุ่นนี้ด้วยซ้ำ เริ่มต้นด้วยเงินไม่มากแล้วค่อยๆทำให้เป็นเงินก้อนโต ชาลีก็เหมือนกัน เขาต้องหาเรื่องทำได้แน่ ผมรับประกัน ถึงแม้จะไม่เหมือนเดิมเป๊ะๆ แต่สุดท้ายเขาก็จะมีกองเงินก้อนโต ส่วนผมไม่ชอบความตื่นเต้นแบบทำให้กองเงินก้อนโตกลายเป็นกองเงินเล็กหรอก ผมชอบให้มันใหญ่ ๆ อย่างนี้แหละ ตกลงเราคิดเหมือนกันนะชาลี เอาละผมขอเล่าเรื่องการลงทุนในญี่ปุ่นให้ฟังหน่อย เรื่องนั้นน่ารักดี สมัยเริ่มต้น คนอื่นอาจเปิดนิตยสาร Playboy อ่าน แต่ผมนั่งเปิดคู่มือ Moody's อ่าน ผมเพิ่งดูสารคดีชื่อ Turn Every Page ของ Lizzie Gottlieb อีกรอบ ผมแนะนำให้ทุกคนดู เพราะสมัยก่อนผมนี่แหละ เปิดอ่านทุกหน้าจริง ๆ ทั้งใน Moody's ในกรมสาธารณูปโภคที่บอสตัน และในกรมการประกัน เปิดไปเรื่อยๆ เป็นพันๆหน้าด้วยซ้ำ แต่ปัจจุบันเราต้องหาไอเดียใหญ่ ๆ เพื่อให้เงินทำงาน ทั้งนี้ในบทสัมภาษณ์ปู่ได้พูดถึงจังหวะการเข้าซื้อหุ้นในประเทศญี่ปุ่นด้วย โดยผมขอขยายความสักเล็กน้อยเกี่ยวกับการซื้อหุ้น Bradstreet ในประเทศญี่ปุ่นกันครับ ณ เวลานั้นบรรยากาศและมูลค่าหุ้นโดยรวมในประเทศญี่ปุ่น นั้นซึมและราคาถูกอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มบริษัทการค้าทั่วไป โดยในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบ Berkshire Hathaway ประกาศถือหุ้นราว ห้าเปอร์เซ็นต์เท่าๆกันใน ห้า บริษัทการค้าทั่วไปญี่ปุ่น อิโทชุ มารูเบนิ มิตซูบิชิ มิตซุย และซูมิโตโมะ โดยสะสมมาประมาณ สิบสอง เดือนก่อนหน้านี้ และระบุว่าอาจเพิ่มได้ถึง เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อบริษัท อีกทั้งเบิร์กเชียร์มีพันธบัตรสกุลเยนคงค้างประมาณ หกร้อยยี่สิบห้าจุดห้า ล้านเยน เพื่อช่วยลดความเสี่ยงค่าเงินด้วย โดยที่ณเวลานั้นตลาดญี่ปุ่นเพิ่งผ่านช็อกโควิด มกราคม สองพันยี่สิบ ดัชนีร่วงแรงนิเคอิดิ่งถึงขั้นลบ สิบเปอร์เซ็นต์ intraday ในวันที่ สิบสาม มีนาคม แล้วค่อยๆ ฟื้นตัวแต่ความเชื่อมั่นยังเปราะบางในช่วงกลางถึงปลายปี สองพันยี่สิบ ที่เขาเปิดตัวการลงทุนนี้ ทั้งนี้ณเวลานั้นหุ้นโซโกโชชา หรือกลุ่มบริษัทการค้าทั่วไป ตอนนั้นถูกมาก หลายตัวซื้อขายต่ำกว่ามูลค่าตามบัญชี พี บี น้อยกว่า หนึ่ง มีรายงานวิเคราะห์ระบุว่ายกเว้นอิโทชุ หุ้นที่เหลือซื้อขายราว ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ศูนย์จุดแปดหก เท่า book และเป็นหุ้นที่ให้เงินปันผลสม่ำเสมอ จึงน่าสนใจสำหรับนักลงทุนสายคุณค่าอย่างปู่ อีกทั้งด้วยสภาพธุรกิจของบางบริษัท ก็สะท้อนความกดดันช่วงนั้น เช่น มารูเบนิรายงานขาดทุนสุทธิปีสิ้นมีนาคม สองพันยี่สิบ จากการด้อยค่าธุรกิจสินค้าโภคภัณฑ์ และปัจจัยพิเศษอื่น ๆ ก็ยิ่งทำให้ราคาหุ้นในกลุ่มธุรกิจเหล้าต่ำลงไปอีก โดยในบทสัมภาษณ์นั้น ได้มีผู้ถือหุ้นเบิร์กเชียร์ถามคำถามเกี่ยวกับการเข้าซื้อหุ้นในประเทศญี่ปุ่น ทั้งนี้ปู่ได้ตอบอย่างน่าสนใจไว้ว่า เรื่องญี่ปุ่นนั้นง่ายมาก ผมชอบดูตัวเลขของบริษัทต่างๆ และตอนนั้นมีบริษัทใหญ่มากๆอยู่ ห้า บริษัทที่เข้าใจธุรกิจได้ เราเคยทำธุรกิจกับพวกเขาแทบทุกคนละหลายรูปแบบด้วยซ้ำ โรงไฟฟ้าถ่านหินของเราแห่งสุดท้ายก็ถูกสร้างด้วยหนึ่งในนั้น ในฐานะกลุ่มเขาให้ผลตอบแทนราว สิบสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับราคาที่เราจะจ่ายเพื่อซื้อหุ้น เขาจ่ายเงินปันผลพอเหมาะ หลายแห่งก็ซื้อหุ้นคืน เขายังถือกิจการหลายอย่างที่เราพอเข้าใจในภาพรวม ถึงแม้จะไม่ได้เข้าใจลึกทุกธุรกิจ แต่เราเห็นเขาทำจริง ไม่มีอะไรซับซ้อนไปกว่านั้น ในขณะที่เราตัดความเสี่ยงค่าเงินได้ด้วยการกู้เงินเป็นเยน ต้นทุนประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าข้างหนึ่งให้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์อีกข้างต้นทุน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์และเราได้แหล่งเงินที่รู้ว่าอยู่ได้นาน แถมเขาบริหารแบบมีเหตุผล และมีขนาดใหญ่ เราก็แค่เริ่มซื้อ ผมยังไม่ได้บอกใครด้วยซ้ำ จนอาจเลยไป หก เดือนแล้วถึงเล่าให้ฟัง พอถือครบ ห้าเปอร์เซ็นต์ใน ห้า บริษัท เราก็ประกาศในวันเกิดอายุ เก้าสิบ ของผมนั่นแหละว่าเราถือเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ไม่นานมานี้เราเพิ่งไปพบเขาครั้งแรก สิ่งที่เจอทำให้ประทับใจมาก ตอนนี้เราถืออยู่ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์และเราจะถือไม่เกิน เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เว้นแต่เขาจะเห็นชอบ เรายังออกตราสารเป็นเงินเยนเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านเยน และถ้าเรามีเงินแค่ ห้าพัน ล้านดอลลาร์ เราอาจทำให้เป็นเงิน หมื่น ล้านดอลลาร์ได้ด้วยวิธีนั้น ดูเป็นฮีโร่ไปเลย แต่ในรายงานของเบิร์กเชียร์ หมื่น ล้านดอลลาร์มันเป็นแค่จุดเล็กๆ แต่ก็สนุก ผมน่าจะคุยกับชาลีเรื่องนี้หลังเริ่มลงทุนประมาณปีถัดมา ผมรู้ว่าเขาต้องชอบแน่ เราพยายามใส่เงินทุกดอลลาร์ที่ทำได้ แต่สุดท้ายก็ลงได้แค่ หมื่น ล้านดอลลาร์ จริง ๆ ยังไม่ถึงด้วยซ้ำ ตอนนี้เรานำอยู่ราว สี่ถึงห้าพัน ล้านดอลลาร์ บวกเงินปันผล และยังได้ผลต่างต้นทุนการเงินที่ยอดเยี่ยม พวกเขาต้อนรับเราซึ่งก็ควรต้อนรับ และเราชอบวิธีการทำงานของพวกเขามาก เราไม่ได้ไปบอกให้เขาทำอะไร เราย้ำคำพันธะว่าจะถือไม่เกิน เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์และเขารู้ว่าเรารักษาคำพูด ผมไปที่นั่นส่วนหนึ่งเพื่อแนะนำเกรกให้รู้จักด้วย เพราะเราจะอยู่กับเขาอีก สิบถึงสี่สิบ ปี และอาจมีโอกาสร่วมมือกันเป็นบางครั้ง เราก็ตั้งตารอเช่นเดียวกันเขา นอกจากนี้เรายังมีธุรกิจปฏิบัติอื่นในญี่ปุ่นด้วย เครกเสริมว่าจุดประสงค์ของการไปครั้งนั้นคือสร้างความไว้วางใจกับบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้ง ห้า บริษัท เพราะเราหวังโอกาสระยะยาว โดยพื้นฐานแล้วอย่างที่ผมย้ำ มันคือการลงทุนที่ดีมาก การประชุมทั้ง ห้า ครั้งน่าประทับใจ วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และความภาคภูมิใจของพวกเขา มีช่วงเวลาที่เราได้เรียนรู้หลายอย่าง สอง วันกับบริษัททั้ง ห้า ถือเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ ดีลที่ตอนแรกตั้งใจจะออกตราสารหนี้เยน ห้าหมื่นหกพัน ล้านเยน ในเวลาต่อมากลับกลายเป็นมูลค่าเพิ่มให้เบิร์กเชียร์แฮทเวย์ประมาณปีละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านดอลลาร์ เราก็จะมองหาโอกาสต่อไป และในตลาดเงินเยน เบิร์กเชียร์แฮทเวย์กลายเป็นผู้กู้เงินนอกญี่ปุ่นรายใหญ่ที่สุด ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นแบบนั้น และเรายังไม่จบ มีสิ่งที่อาจตามมาอีก และเรายังมีการดำเนินงานโดยตรงในญี่ปุ่น และมีพาร์ทเนอร์ยอดเยี่ยมหลายคนช่วยดูแล จนผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลย เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับบทสัมภาษณ์ของปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์พวกเราได้มุมมองอะไร โอกาสไม่ได้มาจากความฉลาดของเราเสมอไป แต่มาจากความผิดพลาดซ้ำๆของฝูงชน หน้าที่เราคือมองยาว มีวินัย และซื้อของดีเมื่อราคาผิดปกติ เหมือนบทเรียนจากดีลญี่ปุ่นของปู่บัฟเฟตต์ครับ แล้วคุณล่ะ ในโลกที่หมกมุ่นระยะสั้น คุณเห็นราคาผิดปกติ หรือกิจการคุณภาพที่ตลาดมองข้ามอยู่ตรงไหน ถ้าต้องถือยาว ห้าถึงสิบ ปี คุณจะตั้งเกณฑ์เลือกหุ้นอย่างไรบ้าง ขอบคุณที่รับชม Money Mind Health ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และแชร์ให้เพื่อนนักลงทุนด้วยนะครับ